ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินนะคะ ส่วนคลิปความรักเราจะแยกออกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ เป็นอย่างไรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ การงานธุรกิจการเงินค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ การงานธุรกิจแล้วก็การเงินนะคะ ชาวราศีธนู คุณรอข่าวดีเรื่องการงานธุรกิจหรือการเงินอยู่หรือเปล่านะคะ นะคะ คุณรอข่าวดีหรือคุณตั้ง เหมือนคุณไปทำอะไรไว้สักอย่างหนึ่งแล้วคุณรอผลมันใช่หรือไม่นะคะ ชาวราศีธนูตอนนี้ คุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าคุณรอคอยเรื่องการเงินธุรกิจหรือการงานอะไรก็ตามที่คุณรอคอยอยู่ค่ะ มันจะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนเรื่องการงานนะคะก็ แต่นะคะ ปัญหาอุปสรรคของการงานแล้วก็ธุรกิจของคุณคือจะมีคู่แข่งนะ ชาวราศีธนูมีคู่แข่งนะคะ ถ้าคุณทำงานอยู่ไม่ว่างานราชการหรือเอกชน คุณจะแสดงผลงานหรือทำโปรเจกต์ทำงานอะไรก็ตามนะคะ โครงการอะไรก็ตาม ธุรกิจคุณก็เหมือนกันนะคะ คุณจะมีคู่แข่งนะคะ คู่แข่งของคุณก็จะ ค่อนข้างเก่งพอๆกันกับคุณเลยนะคะมีดีในตัวพอๆคุณกับคุณเลยนะคะ ดังนั้นคุณต้องโชว์ผลงานแสดงผลงานให้เต็มที่นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจหรือการเงินนะคะ คุณมีดีอะไรช่วงนี้งัดออกมาเลยค่ะ เอาออกมาเลยโชว์มาเลยแสดงออกมาเลยนะคะ แต่ต้องทำ ในทางที่ถูกต้องนะคะ อย่าไปทำในทางที่มันเทาๆดำๆไม่ควรไม่แนะนำนะคะ อย่าแนะนำอย่าไปทำในทางลักษณะที่เป็นเทาๆดำๆไม่แนะนำนะคะ ให้ทำในทางที่ถูกต้อง งัดข้อดีของตัวเองออกมาในทางที่ถูกต้องนะคะ อันนี้เลยบอกแค่ว่าชาวราศีธนูมีคู่แข่งไม่ว่าจะการงานหรือธุรกิจคู่แข่งคุณนี่มีดีพอๆกับคุณเลยนะคะ แต่ก็ใครก็ตามที่รอข่าวดีเรื่องการงานธุรกิจและก็การเงินคุณจะได้ นะคุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะชาวราศีธนู ส่วนไพ่นี้นะคะ โอกาสที่คุณจะได้ ขยายธุรกิจนะคะขยายธุรกิจนะคะแล้วก็หน้าที่ตำแหน่งการงานคุณก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ ใหญ่โตมากสูงสุดในองค์กรหรือ ใหญ่ใหญ่รองจากผู้บริหาร หรือดีไม่ดีถ้าใครเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วคุณก็จะก้าวเข้าสู่ธุรกิจของคุณก็จะเติบโต ขยายแล้วก็ใหญ่โตมากขึ้นนะคะธุรกิจของคุณนะคะหน้าที่การงานก็เหมือนกัน คุณมีโอกาสที่จะได้ในตำแหน่งที่สูงแล้วก็มีพวกมีบริวารมากนะคะ แต่แนะนำทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะอะไรที่มันเทาๆดำๆ ให้ซึ่งได้มาซึ่งผลประโยชน์นะคะแนะนำไม่ควรทำนะคะ ชาวราศีธนูนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะงัดข้อดีของตัวเองออกมาสู้กับคู่แข่งนะคะไม่ว่าจะการงานธุรกิจนะคะ แล้วก็เหมือนที่บอกสุดท้ายคุณรอคอยข่าวดีเรื่องการงานหรือธุรกิจคุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะหรือการเงินด้วยนะคะคุณจะได้รับข่าวดีเร็วนี้ ชีวิตคุณจะก้าวเข้าสู่ความมั่นคงทางการงานธุรกิจและก็การเงินแน่นอนค่ะชาวราศีธนูนะคะจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญกุศลนะคะขึ้นอยู่กับอิริยาบถของแต่ละบุคคลณตอนนี้นะคะ ถ้าใครทำธุรกิจขนาดเล็กจากที่คุณรายได้เดือนละประมาณ2 หรือ 3 หมื่นนะคะมันก็อาจจะกระโดดไป 4-5 หมื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะไม่ใช่ว่าคุณทำธุรกิจเล็กๆไหนบอกว่าฉันจะมั่งคั่งร่ำรวยมีก้าวสู่ความมั่นคงในชีวิตคุณจะได้ เงินเป็นล้าน2 ล้านอันนี้ไม่ใช่คุณต้อง มองอิริยาบถณตอนนี้ที่คุณทำอยู่ด้วยนะคะ ถ้าคุณทำใหญ่โอกาสที่คุณจะได้ใหญ่มากกว่าเดิมก็ได้แต่ถ้าคุณทำเล็กๆมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นแล้วมันจะเยอะมากขึ้นผลตอบแทนมันจะได้ดีกว่าเดิมนะคะประมาณนั้นนะคะแต่ให้ระวังคู่แข่งก็แล้วกันนะคะชาวราศีธนูค่ะขอให้ชาวราศีธนูโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ